สวัสดีค่ะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่า พลังงานของคุณคนโสดเป็นเช่นไรบ้าง ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำ อ่า คุณกำลังจะมีความรักนะคะเนี่ย ความรักที่หวานหอม ความรักที่โรแมนติก คุณกำลังจะได้เจอคู่ค่ะคนโสด ว้าว The Fool การเริ่มต้นใหม่ ถึงเวลานะคะ ความรักกำลังจะเริ่มขึ้นในชีวิตของคุณ ขึ้นไพ่ The Fool เนี่ย คุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวนะคะ ผ่านการเดินทางหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นความรักรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้ ขึ้นไพ่ The Tower ค่ะ ห้าไม้ อืม ขึ้นไพ่ The Star นะคะ ขอปิด อ่า บางคนนะคะ โสดแบบเพิ่ง เพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วก็โสด แล้วก็เยียวยาตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็คือโสดแบบสบายใจไปแล้วนะคะ คุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ เนาะ อืม คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนโสดในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำจะมีคนเข้ามารุมมาตุ้มคุณมาจีบคุณน่ะนะ ขึ้นไพ่ห้าไม้เห็นไหม มีแต่คนอยากเข้าหานะคะ ด้วย ด้วยไพ่ของ The Star ก็คือความโดดเด่นเสน่ห์ของคุณนะคะ การที่คุณแบบกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองในช่วงนี้ต่อให้คุณรู้สึกว่าฉันก็ปกตินะ เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรแบบ โดดเด่นอะไร แต่แน่นอนนะคะ ในสายตาผู้อื่นน่ะ เขามองคุณว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ไพ่ The Fool ขึ้นมาอีกอะ คือมีเสน่ห์จริงๆนะคะ ในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักก็เลยเข้ามานะคะ เหมือนเรามีความสุขอยู่กับตัวเองได้เนี่ยนะ เนี่ยใช้ชีวิตอาจจะมีแพลนการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปในสถานที่ใหม่ๆก็ได้ด้วย เนี่ยทำให้คุณดึงดูดความรักเข้ามาค่ะ พลังงานดีๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างคนโสดในช่วงนี้ขอดูหน่อย คือบางคนเนี่ยถ้าจบความสัมพันธ์มานะคะ เหมือนกับคุณพร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ อ่า ขึ้นไพ่ The Magician สามดาบ อืม เก้าถ้วย บางคนเนี่ย ถ้ายังไม่เจอคนถูกใจนะคะ เหมือนกับประมาณว่าฉันอยู่คนเดียวดีกว่า ฉันมีความสุขดีนะคะ เรารู้สึกว่าบางคนก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ หรือว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ อยากจะเคลียร์พลังงานเก่าๆอยู่ อ่า ยัง อ่า เหมือนกับว่าบางคนเพิ่งเจ็บมาหมาดๆเลยนะคะ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาเนี่ย ก็อาจจะยังไม่พร้อมที่ ที่จะมีใคร หรือบางคนเนี่ย โสดแล้วมีความสุขกับชีวิตมากๆ ก็ ก็คงยังไม่ได้ เร่งรีบอะไรนะคะ แต่ในกรณีที่พร้อมที่จะมีคนใหม่แล้วเนี่ย นกมองว่าความรักครั้งใหม่ก็จะเข้ามาเช่นกันค่ะ อ่า Temperance นะคะ Judgment ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เนี่ย คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ นะ ความรักที่ ความรักที่อาจจะเจอกันผ่านการเดินทาง ยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณก็ได้ ย้ายงาน ย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เดินทางนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะเนี่ย ผ่านสังคม ผ่านงานนะ อ่า ก็จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็ มีคนเก่าด้วยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีคนเก่าอยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า บางคนเนี่ยมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามานะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ชั่งใจนะคะ ว่าจะยังไงดี จะเลือกใครดีด้วยนะ ไนท์ถือเหรียญ สองถ้วย ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะคะ นกบอกเลยเป็นอะไรที่ดู ดูโรแมนติกนะคะ มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน เป็นความรักที่คุณรอคอย มาตลอดก็ได้ เป็นคนที่ใช่ได้นะคะ สำหรับคนที่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่แล้วอะนะ เป็นคนไกลได้นะ คนไกล คนในเครื่องแบบ นักเดินทางนะคะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีกุมนะคะ ที่ขึ้นมานะ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ทำงานตรงสายกับที่เรียนมานะคะ หรือทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนั่นเองนะคะ เอ่อ เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณก็คือ คุณจะ เจอคู่แล้วอะ ไพ่คู่ขึ้นมาถึงสองใบนะ นกก็ต้องอ่านแบบนี้นะคะทุกคนนะ เป็นคนไกลนะคะ เป็นความรักที่คุณก็ รอมาตลอด แล้วคุณรู้สึกว่าเขาใช่นั่นเองนะคะ คนคนนี้จะสามารถที่จะทลายกำแพงหัวใจของคุณได้ ทลายความกลัว ออกจากใจคุณได้นั่นเองนะคะ เขาสามารถชนะใจคุณได้อย่างแน่นอนนะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ธาตุน้ำ อืม เขาก็ คือเหมือนเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะ ห่วงใยอยากดูแลอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเขาอยากดูแลคุณเนาะ เอ่อ ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความรักครั้งนี้ก็ได้ ด้วยความที่มีความแตกต่างกันหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน ความสัมพันธ์นี้อาจจะดูเสี่ยงเกินไปสำหรับคุณก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณนะ ขึ้นไพ่ The Lover อะ คือรู้สึกถึง แรงดึงดูดอะไรบางอย่าง เหมือนเขาถูกชะตาต้องใจคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ นกมองว่า คุณก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่คุณไม่กล้าที่จะคาดหวังนะคะ ชาวธาตุน้ำ คนคนนี้นะคะ โดดเด่นเป็นคนไกลค่ะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เขามองคุณดี แล้วก็เขาให้เกียรติคุณมากๆนะ เอ่อ พลังงานชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ชาวราศีสิงห์ ราศีเมถุนนะคะ คุณมีความแตกต่างกันมากจริงๆนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่านะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะ คนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณเขาจะกลับมานะ อ่า แต่ถ้าไม่ใช่คู่ก็คงไม่กลับมาแล้ว หลังจาก สิ้นปีนี้ไปนะคะ อาจจะเป็นช่วง สิงหา อ่า กรกฎาสิงหาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่กลับมาก็คือ ก็ ก็คงไม่กลับแล้วนะคะ นะ นานสุดก็อาจจะเป็นช่วงกุมภา ปีหน้านะ อืม แต่ถ้าเขากลับมาเนี่ย นกมองว่าเขาเป็นคู่ของคุณอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเยอะมากนะคะ ไพ่คู่นะ จะมีการกลับมาง้อขอโอกาสนะคะ กลับมาคืนดีกันนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่า ทีนี้มาดูกันค่ะว่า อันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ ขึ้นไพ่ Strength นะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่เขารู้สึกว่าเป็นความต่างที่ เข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็ดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาชื่นชมคุณนะว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ คือเขา เขาชื่นชมในตัวคุณนะ ขอดูทิศทางแล้วก็แนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อ่า ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อก่อนก็แล้วกันนะ เขาจะจริงจังกับคุณมากๆนะคะ ขึ้นไพ่แฮงแมน ขอขยายเป็นเด็กดาบ ราชินีพระจันทร์ค่ะ เดวิลนะ อืม เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะจริงจังแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอน เขาพร้อมที่จะชัดเจนแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆ ยิ่งคุณรู้สึก กลัวที่จะมีเขาหรือว่า คุณไม่ไว้วางใจเขา อาจจะด้วยบุคลิกของเขานะคะ เสน่ห์ของเขา ความแตกต่างระหว่างคุณและเขาก็ได้นะ แต่เขาเนี่ยจะจริงจังแล้วก็ชัดเจน จะแสดงออก หรือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณเห็น ว่าเขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ คือดูเหมือนเขาจะจริงจังมากๆเลยนะคะ อืม เนี่ยเห็นไหม สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะชัดเจนกับคุณนะ เขาอยากผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆแล้วนะคะ อ่า นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ เขาหลงใหลคุณมาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหานะคะ อืม ประมาณนั้นเลย มีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านการปรึกษานะคะ คนที่ชอบทำบุญ คนใจดีใจบุญก็ได้คนคนนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ ถ้าคุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ เขาก็ติดต่อคุณอย่างสม่ำเสมอ เขาจะไม่หายไปไหนเลย อ่า เขาจะแสดงออกถึงความจริงใจให้กับคุณนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ก็คือ อ่า อันนี้สิ่งที่เขาจะทำ โทษทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู อ่า ทิศทางนะ ต่อไปมาดูทิศทางว่า จะเป็นอย่างไร อ่า ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคะ อืม ดูแล take care นะคะ ความรักครั้งนี้ ธาตุน้ำคุณจะเจอกับคนที่เขาแบบอ่อนโยน ดูแล take care คุณดีอะนะ ห่วงใยคุณนะคะ โชคชะตา โชคชะตาพรหมลิขิต มาแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ อืม คนโสด ถ้าคุณโสดมานานนะคะ โชคชะตากำลังจัดสรรนะคะ ความรักที่โรแมนติกให้กับคุณละ รักครั้งใหม่นะคะ ถ้าคุณทำงานกับบ้านอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องออกไปท่องเที่ยวบ้าง สถานที่ใหม่ๆบ้างนะคะ ทำให้คุณได้ดึงดูด รักแท้ของคุณเร็วขึ้นค่ะ หกดาบนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ก็คือคุณจะถูกรัก อ่า คุณจะเจอกับความรักที่คู่ควรแล้วคนคนนี้ จะรักคุณแบบเห็นคุณค่าใน ในความรักของคุณมากๆ ความรักที่คุณคู่ควร ความรักที่คุณรอคอยนะคะ คนคนนี้คือทั้งหมดเลยนะ เป็นคนที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอเวลา หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน แต่เหมือนกับว่ามีการแบบไปต่อในความสัมพันธ์นี้ มีการจับมือ มีการลงเรือลำเดียวกันนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งนั้น แล้วก็สำหรับคนที่ มีคนเก่านะคะ โชคชะตา โชคชะตาจะเหวี่ยงคนคนนี้ กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง หากว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ คุณก็จะได้ คุณก็จะได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อืม ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะ ถ้าในกรณีคนเก่านะคะ ในอดีตอาจจะมีประเด็นกันไปนะ เขาอาจจะเคลียร์คนของเขาไม่ ไม่เสร็จสิ้น หรือว่า มีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้การกลับมาของเขาคือเขาเคลียร์ตัวเองแล้ว เคลียร์ทุกอย่างแล้วนะคะ หรือเขาสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆได้แล้ว เขาถึงกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะชัดเจนกับคุณมากๆค่ะ ดีมากเลยนะคะ ทุกกรณีเนาะวันนี้ที่เราอ่านไป ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้าง Queen of Cups ความรักที่คุณ เฝ้าปรารถนานะคะ ที่คุณอธิษฐานที่คุณอยากจะเจอนะ คุณกำลังจะได้เจอความรักครั้งนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ขึ้นไพ่แปดดาบเนี่ย ไพ่บอกว่า อาจจะเข้ามาเตือนเนาะ ไพ่ใบเนี้ย เออ เข้ามาเตือนว่า คุณเนี่ย ควรปลดปล่อยอดีตหรือว่า ความกลัวในใจของคุณออกไปซะนะคะ อาจจะ คือปกป้องหัวใจตัวเองอะได้ แต่ห้ามตั้งกำแพงมากจนเกินไปนะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองได้แล้ว อ่า ขึ้นไพ่ The Fool ด้วยเนี่ย สองใบเนี้ยนะ เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คุณจะมีรักดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามา Judgment ค่ะ Judgment ก็หมายถึงโอกาส สิ่งที่คุณเฝ้าปรารถนา แล้วก็รอคอยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเจอความรักที่ใช่ Knight of Cups เห็นไหม ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ อย่ากลัวที่จะรัก อย่ากลัวที่จะเปิดใจนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ แปดถ้วยขึ้นมานะคะ ก็มีทั้งสองพลังงานนั่นแหละนะ คนเก่าๆ คนที่ห่างหายก็จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ ยังรักกันอยู่เป็นพลังงานเนื้อคู่นะคะ คุณก็จะดึงดูดกันและกันกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่าแน่นอนนะคะ คนคนนี้ก็คือเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนั่นเอง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ ขอให้คุณเนี่ยสุขสมหวังนะคะ เจอกับความรักที่ดีงามกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้พลังงานดีๆนี้นะคะ เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็ววัน ใครสนใจค่ะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ